เราสามารถเห็นได้ว่ากล่องเนี่ยสีกับฟอนต์เนี่ยแทบจะคล้ายคลึงกันหรือเหมือนกันเลยด้วยซ้ำก็ว่าได้นะครับ ของปลอมกับของแท้เนี่ยก็จะมีลายนูนขึ้นมาเหมือนกันนะครับหยิบออกมาเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับว่าอันไหนเป็นของแท้หรือของปลอม มารีวิวผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยทางตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับได้ทลายจับโกดังเครื่องสำอางปลอมรายใหญ่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีมูลค่าของกลางกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทด้วยกัน ผมเลยอยากจะเตือนภัยทุกๆคนนะครับว่าเวลาเราซื้อของทางด้านออนไลน์เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับดูร้านค้าดีๆดูเว็บไซต์ดีๆนะครับเพราะว่าร้านค้าเนี่ยอาจจะนำจำหน่ายของปลอมก็ได้เลยอยากให้ซื้อจากร้านค้าที่เป็น flagship store หรือเป็นร้านค้า verify เท่านั้นนะครับ อ่ะเรามาดูถึงผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมารีวิววันนี้วันนี้ครับ เริ่มต้นจากกล่องก่อนนะครับ เราสามารถเห็นได้ว่ากล่องเนี่ยสีกับฟอนต์เนี่ยแทบจะคล้ายคลึงกันหรือเหมือนกันเลยด้วยซ้ำก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างกล่องนะครับที่มันมีรอยเอ่อนูนขึ้นมาเนี่ยครับทางของปลอมกับของแท้เนี่ยก็จะมีลายนูนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นด้านล่างก็ตามที่เป็นลายที่เขาถูกประทับลงไปนะครับ ก็ถูกประทับลงไปเหมือนกันทั้งคู่นะครับ คราวนี้เนี่ยเราถ้าเราไม่ได้ใช้ product ดังกล่าวเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้ว หยิบออกมาเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับว่าอันไหนเป็นของแท้หรือของปลอม ถูกไหมครับ คราวนี้เราสามารถสังเกตได้เห็นชัดนะครับ จากตัวเนื้อครีมครับ เรามาดูเนื้อครีมกันดีกว่าครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างจากทางของแท้นะครับ เพราะว่าถ้าเราลองสัมผัสดูนะครับ จะเห็นว่าอ่ะมันยังมีลายนูนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เสมอไปนะครับ ที่จะมีลายนูนบนแต่ของแท้นะครับบางทีของปลอมอาจจะมีลายนูนด้วยก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเรามาลองดูที่เนื้อครีมครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ เนื้อครีมของของแท้นะครับเอ่อมันจะ blend ด้วยกันมากกว่านะครับ แล้วจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเอ่อความที่เป็นน้ำกับนมเนี่ย แล้วก็ตัวเนื้อครีมเป็นลายเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูของปลอมกันดีกว่าครับ ของปลอมนะครับ เวลาผมหยดลงมาเนี่ย มันจะสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าเอ่อมันจะเหมือนนมบูดนะครับ ทั้งสีนะครับ แล้วก็ texture ของมันเนี่ย เวลาทาแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เหมือนกับทางของแท้นะครับ สามารถเห็นได้ชัดนะครับ ผมเลยอยากจะเตือนภัยทุกๆคนนะครับว่าเวลาเราซื้อของทางด้านออนไลน์เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับดูร้านค้าดีๆดูเว็บไซต์ดีๆนะครับเพราะว่าร้านค้าเนี่ยอาจจะนำจำหน่ายของปลอมก็ได้เลยอยากให้ซื้อจากร้านค้าที่เป็น flagship store หรือเป็นร้านค้า verify เท่านั้นนะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับอยากให้สังเกตเว็บไซต์ดีๆนะครับว่าเป็นเว็บไซต์ official ของทางแบรนด์นั้นๆนะครับแล้วก็อย่าเชื่อใจแค่เพียงแต่รีวิวนะครับเพราะรีวิวสมัยนี้เนี่ยสามารถปลอมเหมือนสินค้าได้นะครับยังไงนะครับอยากให้ทุกคนนะครับเอ่อคอยระมัดระวังนะครับเวลาซื้อสินค้าทางออนไลน์นะครับว่า ได้ตรวจสอบแล้วว่ามันถูกอย.แล้วก็ไม่ใช่ของปลอมเป็นเว็บไซต์ผลิตภัณฑ์แท้จาก flagship store หรือถูก verify แล้วจริงๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ